อันนี้คือบ้านหลังใหม่ของเราอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านชุดชุดชุดโอ้อันนี้บ้านเขาเพิ่งสร้างเสร็จกำลังสร้างเสร็จอันนี้บ้านของเราที่จอดรถจะมีจุดสองที่จุดนี้เป็นจุดหยุดเทินเพื่อนบ้านแล้วก็ที่จอดรถของเขา สีดำๆนี่เป็นพื้นที่ของบ้านตัวเองอันนี้ข้างหลังบ้านโคตรเล็กเลยเว้ยหลังบ้านโคตรเคบเลยไปดูสวนหลังบ้านก่อนใช่อุ้มสู้อกสู้เนี่ยสูบะโมอีเนี่ยโอ้สูบะกมอีเนี่ยใครจะกินเนี่ย ส่าอู่่ก็ีสออส่วนหลังบ้านก็ใหญ่นะเนี่อันนี้เพื่อนบ้านอันนี้เพื่อนบ้านแต่ละหลังก็จะมีสวนของตัวเองเมยาเมยาะโอ้อันนี้หลังบ้าน ก็ถือว่าสวนโอเคยอยู่นะนี่ปลูกผักอ้อมบ้านเลย<อ>มายืนฟังเของอาอธิบายก่อนเ้ยอ,อันนี้เพื่อนบ้าน

โอถือว่าพื้นที่เยอะอยู่เด้อพื้นที่บัได้น้อยเด้อเยอะสำหรับเรา <laughs> เ,เขาน่าจะสร้างกำแพงอีกนั้นเนี่ย 最初これあのダイヤル番号000最初03桁で開け閉めできます、はい、でこちらの番号は、えー、とキッチンのところに説明書があるのでこちらはあのお客様のほうで番号を変えることができますでこちらに関しては、えー、と郵便ポストなんですけどこちらの番号変えられなくて決まった番号があるので、はい、こちらまた中入った時にあの決まった番号あるところをお伝えいたしますであと電話の筆なんですけれども、はい 今こは工事容器というもので、これであの工事とかを行っているんですけれども、これよりももう少し長いこの鍵の方で施錠しておき渡しさせていただくんですけれども、そうすると、このトマがもう使えなくなった状態になります。なので、鍵の交換とかドアの交換ととは、はい、プンティーにないケニコイシヘッニンの。<laughs> 中に登録ボタンがあるんですけど、はい、こちらであの登録していただくとあのこちらの方にあのかざすだけで開け閉めできるカードキーとシールキーというものも使えるようになります、はい、えっとカードキーを3枚とシールキーを5枚お引き渡しの時にお渡ししますので、はい。 またあの説明書とかも一緒にお引き渡しするときにあの見せながらお渡ししますので、また鍵については小さいの時にご説明します。はい、はあと、こちらのつまみの部分、これあの、あサムターキーというものなんですけど、あの上も下も押すと取れるようになってますはいでこれは例えばあのの玄関の穴をボす。ここ すぐために、一応取れるようになっているので、まあ、盗難対策で、取れますっていうようにだけれどもね。はい、で、これ、あの、現地にも、今、二本付いているので。で、はい、私の時に、予備で、三つ目を渡しするので、合計で、これは三本、を渡しするようになります。はい、ここまで、鍵のご説明で、わからないこととか,すか、ね。六六三ミーティング。六三かん。六本かん。はいはい <laughs>

เข้ามาดูในบ้านกันเถอะนี่โอ้ห้องน้ำกว้างไหมเนี่ยโอ้ห้องน้ำเนี่ยบ่ค่อยได้อาบน้ำ เอาแค่ห้านาทีจบเล็กๆก,ก็พอละมั้งอ่างล้างหน้าผ้าเช็ดตัวที่แขนผ้าเช็ดตัวเบเกอร์นี่จบอ๋อจุดซักผ้าเครื่องซักผ้าจะวางไว้ตรงนี้

ั้านจานอ้ม sí ีสามหัวอ hey. oh, ืมค okay. ืรอยเนี huh. ่ยสวยสว่สว่สว่โอ้ที่ย่งปาเว้ยอันนี้อะไรเนี่ยที่ใส่ของออะไรนไ้ดด มีหลุมรถไถนำไว้โอ้หลุมรถไถไม่ส่วนนี่ดัช um> ี้เหมือนกันมไทยเนี um ่ยเลตโก้

ขอบใจนะองุ่นที่้ามีเค้ามเคามี้ามงเค้า้าเามเา้้มาเาามเ้ โอ้โอ้คาสังโนเฮียคิรยนีโอ้ห้องแม่ย่านงงามว่ะเนีอือออคุณอะไรคิรินตอ๋อไม่รูยอ๋อช็อตโอ้ด้ห้องแม่ย่าเว้ยโอ้ที่เก็บผ้าห่มผ้านวมเว้ย หนา้าตาเป็นแบบแบบกระดาษเด้อโอ้ต้องระวัง uh, ดีดีเด้ออ sure> oh, so, so, so. so, so, so. ันเนี้ยกระดาษขาดนี่สวยเลยโอ้มองเห็นด้านนอนนว้าววิวสวยอ้นี่รส่งมติดอะไรโอ้โอ้โอ้โอโอ้โอโอ้อโอ้โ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 อ้โอ้โโอ้โอโอ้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 ้โอ อันนี้ห้องนั่งเล่นอียดหวอ,อห้องนั่งเล่น15ตารางเมตรได้มั้งเล็กนี่ส่วนหลังบ้านเหาออันนี้จะเป็นพื้นสีดำๆเป็นพื้นที่จอดรถของเพื่อนบ้าน แต่นี้น่าจะทำรั้วให้อีกทีหลังมั้งแต่เขายังทำไม่เสร็จเน้องฟัวเฮ็ดอย่างน้ออประตูห้องน้ำนีวะอาเข้าไปเหมืองและะ้วมันเกลื จอ m o n นี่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 ห้องใต้บันไดให้สซยคุงอยู่นี่ห้องใต้บันไดห้องของสย์คุงเย์คุงนเยยะเจ้าบีนเยยยะอ๋อ ห้องน้ำเออก็พออยู่ได้วะ่ะแค่ฉี่กับอึอย่างเดียวเว้ยรู้สึกว่าจะเป็นระบบออดตัมั้งคนมายืนปุ๊บมันต้องเปิดขึ้นซึื้อโปเปิดอ๋อมีประตูใส่ตรงนี้น้ำของห้องน้ำ ืออะไรเแม่เลยอยากเก็บมาทุกอย่างเนาะแบบเนี่ยปึ๊บปึบเปิดยังไงเนาะปึ๊บฮิราคุเปิดชิเมรุปิดเฮ้ยเปิดที่นี้เองอ๋อหมุนเอาเวลาขี้ <c oughs> <c oughs> ต้องหมุนเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศวันนี <c oughs> ้ชิเมรุ ลอมดูประตูตรงนี้ว่ะอ,อ้๊บอ๋อตู้ใส่รองเท้าตู้ใส่รองเท้าที่บ้านก็โยนทิ้งแม่งกันเลยข้างบนเขาให้ใส่อีกอย่างนาเนาะวานนี้โอ้โหอบอ,อีกประตูนึงอ๋อพอๆกันเว้ยอ๋อขอบคุณค่ะพี่ เปลี่ยวยิ่ง้างไปนี่เขาเฮ็ดอย่างวันนี้ะเขายังอธิบายไม่เสร็จเราก็ขึ้นไปดูบ้านกันเถอะบันไดก็สูงเนาะมีหน้าต่างตรงนี้ มาดูห้องใหญ่ดิอ้อันนี้น่าจะเป็นห้องของน้องชายสามีมามานี่ก็พออยู่ได้เว้ย <c oughs> อันนี้แล้วเวียงหลังห้องจะเชื่อมติดระหว่างสองห้องนอน ด้านนี้เป็นห้องของน้องชายสามีอันนี้เป็นน้องห้องของสามีห้องของเราไม่มีออมพอๆกับห้องที่อยู่ปัจจุบันเลยโอ้เออก็ยังดีวะ หน,หน้าต่างบ้านเรากับบ้านข้างๆมันบวติดก,กันอันนั้นบ้านข้างๆเอออย่างน้อยก็แค่จะเอาได้เห็นวิวเนี่ยเนาะวิวหลังห้องไปดูห้องใซย,ยักคุึดีกว่าโอ้อันนี้ตู้เสื้อผ้าชึบชึบชึบ ลงห้องกันแล้วค่ะพี่อันนี้เป็นห้องของไซยะอุ้มโคตรกว้างเลยโอ้โอ้ห้องดูเรามันใหญ่ขนาดนี้หมดเลโอ้วิวของห้องของายยาไซยะดีที่สุดเลยอันนี้น้องฝัวตกลงนุ่มตักั้งโคตรจีให้เยอะโอ้นุ่มกั้งตัวไซคอนเนี่ยเหรอโคตรจโอ้ กそうそうそう o so o โอ้โนโกโตกะซไม่เข้มโตうそうそうそัวうそうそ่าうจะうนห้องนี้แค่1000วิงโอ้โอ้โออ้โอ้โ้ออ้อ้ออ้อ อีกห้องหนึ่งพองห้องตรงนี้มันจะเล็กนิดนึงแต่ห้องตรงนี้มันใหญ่แถมมองเห็นวิวข้างนอกอีกดูข้จอจีนเนาะดูอืมดูข้อดสักินเนานะ

มีฮิตเตอร์ไหมฮิตเตอร์เราต้องติดเองค่ะพี่อันนี้ไม้ค่ะเห็นเขาบอกเป็นไม้ปูไม้สองร้อยเปอร์เซ็นตฮิตเตอร์บ้านแตนจะติดแอร์พร้อมฮิตเตอร์ไปเลยกวอับ ใช่คุณเลยน้องชายสามียังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาห้องใดกันこれは100%でしょう้これเ0อかな木木から。木ですね。はい。เปา้นไม้ขี้คพี่ื้นไม้พ まだ考えてるからこっちはちょっと小さいからあそこはちょっと大きい、うん、こっち狭いみたいだから考えてるそしてこれラベンダーあるから洗濯は多分んしたようこっちそうそうそう 私一緒に確認を行っていきたいので、そしたらこちらのお部屋から確認していただきたいんですけど、はい、このところは黄色い線あの検査ので検査の方で貼ってあるものなので、ちょっとそれは無視していただいて、それ以外のところであの何かあれば、あのそれは何 おガムみたいガムみたいちょっと綺麗いにしてくれるかな聞いてみるこっちもピクチさんに、うん、キスがあるみたい菊池さん菊池さん菊さん

<laughs> おーこっち色なくなった <noise> おお多分何か運ぶとか <laughs> 白いからよく見えるそうだね、うん、これ行でしょうん

<มา S 1> จบแค่นี้ล้ขอบคุณที่รับชมค่ะ